หล่นบ่เห็น
อ้าวหอมเจ้าแว่นเหรอ
เว้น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 
หอมเจ้าแว่นแว่นบ่โว้
เว้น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 
ย โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
หอมเฮ็ดทำท่าคือเนาะเออ
เว้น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 
เออ
เว้น
<laughs>
เว้นเว้น
หอม
จับนี่
โอ้ยว่าแต่ขี่รถนี่มากมาก โว้ยโยกเองบุญเด้อ โอ้ อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะ รถบ่แล่นบ่เหรอ รถบ่แล่นบ่โอ้รถบ่แล่น
รถบ่แล่น จับ
จับติล่ะ
หมอบลง
อ่ะบึนบึน
หมอบลง
<laughs>
เออเออ
บึนบึนแล้วบึนบึน
เอ็น เอ็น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 
<laughs> โอ้ยหอมนะมันแห้งหลายเนาะเออ ลงมาเร็วลงมา มาลงมาเร็ว
ไม่ติดลง
วาย มาลงมาเร็ว
เดี๋ยวจ่างกูลง
<laughs> ลงมาเด้อลูกปะ